สวัสดีครับแม็กนะครับจากช่อง Mcford นะครับวันนี้นะแม็กมีกระบะแคปนะครับมาให้ลูกค้าชมกันบ้างนะครับบอกเลยว่าตัวนี้นะครับคุ้มค่านะครับกับราคาใหม่นะตัวนี้มีการปรับราคาแล้วนะครับเป็น แปดแสนหนึ่งหมื่นสี่พัน บาทนะครับกับ Open Cab XLS หก เอ ที นะครับตัวนี้นะเป็นเครื่องยนต์ สองจุดศูนย์ นะครับ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบ แรงม้า สี่ร้อยห้า แรงบิดนั่นเองนะครับแล้วก็เป็นเกียร์อัตโนมัติหก สปีดด้วยนะครับก็เดี๋ยวจะพาไปชมรอบคันกันนะครับว่าทำไมมันถึงน่าใช้นะครับแล้วก็กระบะแคปนะครับออปชันที่ได้มาเนี่ยคุ้มขนาดไหนนะครับกับราคา แปดแสนหนึ่งหมื่นสี่พัน บาทนะครับแล้วก็กระซิบนิดนึงนะตอนนี้ทาง Ford นะครับยังมีรถนะครับที่เป็นเขาเรียกว่าราคานะครับห้าเก้าเก้าอยู่นะอันนี้แอบกระซิบนิดนึงนะครับใกล้หมดแล้วด้วยนะครับก็ลูกค้าท่านใดกำลังมองหาหรือตัดสินใจนะครับจะใช้รถนะครับก็สามารถนะครับดูคลิปนี้ได้นะครับก็เดี๋ยวจะพาไปชมรอบคันก็ยังไงก่อนรับชมฝากกดไลค์กดแชร์นะครับกด subscribe เป็นกำลังใจกันด้วยไปชมรอบคันกันครับ เดี๋ยวพามาชมรอบคันกันครับกับ Open Cab XLS หก เอ ที นะครับราคา แปดแสนหนึ่งหมื่นสี่พัน บาทนะครับว่าหล่อขนาดไหนนะครับนี่หน้าตาก็จะเป็นแบบนี้เลยนะครับด้านบนนะครับลวดลายแบบ power dome นะครับในส่วนของฝากระโปรงนะ มีการเปลี่ยนกระจังหน้านะครับเป็นของ Raptor Front FORD หล่อๆแบบนี้เลยนะครับ ตัวนี้นะครับก็จะมีไฟ แอล อี ดี นะครับด้านบนสามดวงมาให้ด้วยนะครับเลือกสีได้สีขาวหรือสีส้มนั่นเองนะครับนี่หน้าตาก็จะหล่อๆเลย ไฟหน้า Multi Reflector แบบ แอล อี ดี นะครับจะมีไฟ Daytime ส่องเวลากลางวันไฟเลี้ยวไฟสูงไฟต่ำจะอยู่ในโคมเดียวกันเลยนะครับ ไฟตัดหมอกแบบฮาโลเจนนะครับตัวนี้ก็แปรผันตามพวงมาลัยด้วยนะครับตัวเริ่มนะมีไฟตัดหมอกมาให้แล้วด้วยนะครับแล้วก็สเกิร์ตด้านหน้านะครับหรือกันชนหน้านั่นเองนะครับมีการติดตั้งนะครับเป็นของ Raptor นะครับหรือว่า เอฟ ยี่สิบสอง นะครับ หน้าตาก็จะเป็นแบบนี้เลยในส่วนของอตัวกันชนหน้าเนี่ย ในส่วนนี้นะครับสามารถเลือกสีได้นะลูกค้าบางคนก็เป็นสีโครเมียมบางคนก็เป็นสีดำเงาดำด้านนะครับแล้วแต่ชอบเลยนะครับตัวนี้นะนี่ก็จะหล่อๆแบบนี้เลยนะครับ ห่วงลากจูงนะครับ ฝั่งผู้โดยสารหนึ่งห่วงเลย นะครับหล่อมากนะครับสำหรับตัวนี้นะเป็น Open Cab ที่แต่ง Raptor นั่นเองนะครับ ซุ้มล้อนะครับขนาด ห้าจุดห้า นิ้วนะครับเป็นของ Raptor เหมือนกันนะเป็นของ เอฟ ยี่สิบสอง นั่นเองนะครับ หล่อๆเลยนะครับ อ่าเขาก็จะเชื่อมกันนะกับกันชนหน้าเลยนะครับ ปีกนกนะครับอิสระแบบสองชั้นมาพร้อมกับเหล็กกันโคลงหน้าดิสหลังดำนะครับแล้วก็โช้คอัพยังเป็น twin tube อยู่นะครับแม็กเป็นล้ออลลอยสีโครเมียมนะครับขอบสิบเจ็ดนะครับ จับคู่มากับยาง Bridgestone นะครับตัวนี้นะ อาจจะไม่เหมือนกับรุ่นสี่ประตู XLS นะครับตัวนี้ก็จะเป็นแม็กลายเดิมอยู่นะครับ แก้มข้างนะครับตัวนี้ก็ระบายความร้อนจากตัวห้องเครื่องได้จริงนะครับนี่ ฟิล์มนะครับเป็นฟิล์มเซรามิกนะครับเลือกเปอร์เซ็นต์ได้ สี่สิบ หกสิบ แปดสิบ นะครับที่ปัดน้ำฝนนะครับก็มีให้แล้วนะครับ กระจกมองข้างตัวนี้นะครับตัวหูกระจกจะเป็นสีดำด้านนะครับ อ่าตัดกับ อ่าสีดำเงาหล่อๆแบบนี้นะเห็นไหม ด้านบนนะครับจะเป็นดำเงานะครับด้านล่างจะเป็นดำด้านนะครับมาพร้อมกับไฟเลี้ยวแบบ แอล อี ดี เลยนะครับ ต้องบอกก่อนว่าในส่วนของกระจกเนี่ยตัวนี้เป็นพับมือแต่ปรับเลนไฟฟ้านั่นเองนะครับส่วนเบ้ารองมือก็มีกิจการติดตั้งให้นะครับหล่อๆแบบนี้เลย บันไดด้านข้างตัวรถครับ <coughs> บันไดด้านข้างตัวรถครับนี่ ทำความสะอาดง่ายนะครับมันจะเป็นร่องๆนะครับ ไว้ให้ลูกค้าทำความสะอาดนะครับแล้วก็มีการติดตั้งกันศาสตร์เพิ่มเติมเข้ามาแล้วนะครับนี่ก็ติดตั้งกันศาสตร์มาแล้วนะครับ ส่วน roll bar เหล็กนะครับก็มีการเพิ่มเติมเข้ามานะครับในส่วนของชุดแต่งนะ roll bar เหล็ก จี ที Outlander นะครับนี่เลือกได้แขนสั้นแขนยาวนะครับตัวนี้ก็ไขน็อตติดตั้งให้นะครับหล่อมากๆนะ สำหรับ จี ที Outlander ตัวนี้นะครับลูกค้านิยมติดอยู่นะครับ ช่วงล่างนะครับตัวนี้ก็อีกหนึ่งจุดเด่นของทาง Ford อยู่แล้วนะครับโช้คไขว้นะครับแยกออกมาจากตัวถังหรือเชสซีนั่นเองนะครับนี่แล้วก็แหนบแผ่นบางสี่เส้นนี่รับน้ำหนักได้เกิน หนึ่งจุดสาม ตันด้วยนะครับ ที่เหยียบด้านข้างตัวรถนะครับรับน้ำหนักได้ถึงหนึ่งร้อยกิโลเลย อ่ะมาดูด้านหลังกันบ้างไฟท้ายเนี่ยเป็นฮาโลเจนนะครับดวงใหญ่ดวงโตแบบนี้นะครับนี่ ส่องสว่างมากๆนะครับแล้วก็ฝาท้ายเนี่ยก็มีการติดตั้งนะครับเส้นผ่อนแรงด้วยนะครับเดี๋ยวจะพาไปชมนะตัวนี้นะครับฝาท้ายนะจะมีไฟเบรกดวงที่สามนะอยู่ตรงมือเปิดนะโลโก้ Ford ก็จะมีกล้องมองหลังให้แล้วนะครับสำหรับตัวเริ่มต้นนะ ตัวนี้ sync กับหน้าจอ สิบจุดหนึ่ง นิ้วด้านในนะครับ สติ๊กเกอร์ XLS นะครับปั๊ม Ranger มาให้แล้วนะครับแล้วก็กันชนท้ายนะครับ หล่อๆแบบนี้เลยด้านล่างนะครับก็จะมียางอะไหล่ให้แล้วนะครับ นี่ยางอะไหล่ อ่ะเดี๋ยวเปิดท้ายกระบะให้ดูนะครับตัวนี้ก็มีการติดตั้ง เส้นผ่อนแรงนะครับนี่มือเดียวเลยนะ อ่าสีแดงๆนี้นะครับที่ลูกค้าเห็น มีการเพิ่มเติมเส้นเส้นผ่อนแรงเข้ามานะครับ ส่วน liner นะครับก็จะเป็นแบบเรียบนะครับตัวนี้ก็ติดตั้งให้แล้วนะครับของแท้จากทางโลโก้ฟอร์ดเลยนะครับมีตัว C นะไว้ทำงานช่างด้วยนะครับ อ่ะ ท้ายกระบะก็จะกว้างแบบนี้เลยของเดิมเราก็คืนให้นะครับ กว้างมากๆนะครับนี่ เดี๋ยวให้ดูนะครับกว้างมุมกว้างๆอ่ากว้างมากๆเลยนะครับอันนี้ก็ปิดมือเดียวได้เลยนะครับอย่างที่บอกลูกค้าเลยว่าเรา ติดตั้งเส้นผ่อนแรงมาแล้วนะครับ ตัวนี้จะได้แอร์แบ็กมาถึงสองลูกนะครับสำหรับรถแคปนะ แล้วก็เวลาเปิดประตูนะครับก็จะเป็นเบาะฝั่งแคปนะครับก็กว้างมากๆด้วย นะครับนี่ เห็นไหม กว้างเลยนะครับด้านหลังเนี่ยเราก็มีเบาะแคปให้แล้วนะ ใส่เบาะแคปไว้ให้ลูกค้าแล้วนะกว้างอยู่นะครับมีการติดตั้งพรมให้ลูกค้าด้วยนะครับพรมนะครับอ่าตัวนี้เบาะเดิมเนี่ยจะเป็นเบาะผ้าเกรดพรีเมียมนะครับเราก็มีการเปลี่ยนเป็นเบาะหนังให้ลูกค้านะครับเดินด้ายด้วยด้ายสีดำหล่อๆแบบนี้เลยเบาะหนังสีดำเดินด้ายด้วยด้ายสีดำนะครับ ไฟสองห้องโดยสารมีให้นะครับ ช่องเก็บแว่นมีให้นะครับ แล้วก็กระจกนะครับแหมกระจกมองหลังนะครับ คอนโซลนะครับก็จะดีไซน์สีดำตัดสีเทาหล่อๆแบบนี้เลยนะครับ หน้าจอกลางนะครับ ขนาด สิบจุดหนึ่ง นิ้วเป็นหน้าจอทัชสกรีนนะครับ รองรับ Apple CarPlay Android Auto แล้วก็ Sync โฟร์ เอ ด้วยนะครับ สตาร์ทรถผ่านมือถือได้ เช็คตำแหน่งรถผ่านมือถือได้ด้วยนะครับ แอร์นะครับ ออโต้นะครับ มีช่องชาร์จไฟ Type C และ ยู เอส บี ให้ด้วยนะครับ ระบบที่เพิ่มเข้ามาใหม่นะครับ Start Stop นะครับ นี่ก็มีให้แล้วนะครับ แล้วก็สามารถปรับโหมดการขับขี่ในตัวเริ่มต้นได้ถึง สี่ โหมดด้วยนะครับ หัวเกียร์อัตโนมัติแบบสั้น หก สปีดนะครับ สามารถเล่น Paddle Shift ที่หัวเกียร์ได้ด้วยนะครับ ช่องวางแก้วน้ำสองช่อง เบรกมือแบบคันโยก มาดูที่พวงมาลัยกันนะครับ เป็นพวงมาลัยไฟฟ้าแบบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เลยครับนี่ ฝั่งขวาเนี่ยจะเป็นพวงมาลัยฟังก์ชันนะ sync กับหน้าจอขนาด แปด นิ้วนะครับ แบบเมนูภาษาไทยหน้าจอดิจิตอลนะ อ่า กุญแจรีโมทหนึ่งดอกนะครับ แล้วก็แบบไขหนึ่งดอกนะ ไฟหน้าออโต้นะครับ นี่สามารถปรับลดแสงผ่านหน้าจอได้ด้วยนะครับ ห้องโดยสารก็กว้างมากๆนะสำหรับเบาะแคปนะครับ ใครเป็นสายบรรทุกนะครับ ขับรถสองคนนะครับ มีลูกน้อยนะครับ ได้เลยคันนี้นะครับกับ Open Cab เอ็กซ์ แอล เอส หก เอ ที คันนี้นะครับ ช่วงนี้นะครับโหโปรดีมากๆนะครับ สำหรับรุ่นนี้นะ ต้องบอกเลยว่าใครสนใจอยู่นะครับ อยากเป็นเจ้าของนะครับ ดูไฟหน้าหล่อมาก จบกันไปแล้วนะครับกับการพาชมกระบะแคปนะครับ รอบคันเลยนะครับ กับเจ้า Open Cab เอ็กซ์ แอล เอส หก เอ ที นะครับ ตอนนี้นะมีโปรนะครับ ดอกเบี้ยพิเศษนะครับ ศูนย์เปอร์เซ็นต์ ยังมีให้อยู่นะครับ หรือลูกค้านะครับอยากได้โปรพิเศษพิเศษจริงๆนะครับ ตอนนี้นะ ราคา ห้าเก้าเก้า นะครับ เหลือน้อยมากๆแล้วนะครับ ลูกค้าที่กำลังตัดสินใจอยากได้รถแคปไปใช้งานนะสามารถทักมาคุยกันได้นะครับ ตอนนี้โปรดีโปรโดนแน่นอนสำหรับลูกค้านะครับที่กำลังจะไปดูที่งานมอเตอร์โชว์นะครับ หรือว่าไม่สะดวกที่จะไปนะครับเรียนเชิญเลยนะครับฟอร์ดพระประแดงนะครับ สามารถเข้ามาดูรถตัวจริงนะครับ รถตัวเป็นๆได้ที่นี่เลยนะครับ มีนะครับไม่ว่าจะเป็นรถแคปนะครับ รถ สี่ ประตูนะครับอ่าตัว high นะครับ ตัว low นะ หรือว่าเป็นรถยนต์เจ็ดที่นั่งนะครับ ก็มีให้นะครับ สามารถเข้ามาดูได้เลยตัวจริงนะครับ ตอนนี้ก็เรียกว่ารถในสต็อกเราเยอะมากๆนะ ลูกค้าที่กำลังมองหารถใช้งานอยู่เนี่ย ตอบโจทย์แน่นอนนะครับ มาที่นี่ที่เดียวนะครับ ได้ดูแทบทุกแทบทุกรุ่นเลยว่ากันแบบนี้ดีกว่านะครับ ยังไงวันนี้ก่อนจากการฝาก Open Cab เอ็กซ์ แอล เอส หก เอ ที คันนี้ด้วยนะครับ เดี๋ยวคลิปหน้านะ แม็กจะพาไปชมรุ่นไหนติดตามกันครับ คลิปนี้ไปแล้วนะครับ สวัสดีครับ